สวัสดีครับ เราจะมาตกแต่งต้น Christmas กันนี่อันนี้ก็ใกล้ช่วงปีใหม่แล้วครับ เราก็ต้องมีต้น Christmas ไว้ที่บ้านเพื่อความสวยงามบ้างนะครับนี่มาดูกันเลย อันนี้ครับต้นนี้ซื้อมา ยี่สิบ บาทนี่ยี่สิบ บาท เราก็เริ่มเลยฟึบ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 กางมันออกอย่างสวยงามเป็นไงฟึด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 นี่ประมาณนี้ก็แล้วกัน นี่อันนี้ก็ซื้อมา ยี่สิบ บาทนะครับเป็นอุปกรณ์การตกแต่งอืมอันนี้คือซานตาคลอสนะซานตาคลอสผมจะไว้บนยอดนี้แล้วกันนี่เป็นตัวเป็นตัวเด่น แล้วแต่เรานะว่าเราอยากเอาไว้เด่นเป็นเด่นจุดไหนอย่างนี้ไอ้ตัวนี้มันไม่มีนี่ผมก็ไว้ตรงนี้นะมันไม่มีที่คล้อง ตัวนี้ก็นี่เอามาเกี่ยวไว้อ่าเป็นของขวัญ อันนี้ก็ไว้ฝั่งนี้แล้วกันแค่เกี่ยวเบาๆก็อยู่แล้ว อันนี้ก็นี่อ่ากระดิ่งนี่อยู่ตรงกลางก็ได้อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอ่าอันนี้ก็เหมือนอมยิ้มอะไรสักอย่าง ของไว้อ่าแล้วก็ Merry Christmas ผมก็จะไว้ตรงนี้แล้วกันนะอ่าแล้วอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งไว้ประมาณ ประมาณนี้นะเป็นไงทีนี้ครับก็เป็นไฟเป็นไฟไฟโอ้ดูนะครับว่าเปิดมาสีจะสวยขนาดไหน อันนี้ยี่สิบบาทเองนะครับ ราคาไม่แพงด้วย อันนี้ไปซื้อร้านที่ทุกอย่างยี่สิบบาทนะผมไม่ได้ไปซื้อแพงเลยนะ บ้านสวยได้ด้วยราคาของตกแต่งยี่สิบบาทถ้าไปซื้อทุกทั้งเซ็ตน่าจะสองร้อยบ้างนะเนี่ยน่าจะร้อยสองร้อยน่ะอันนี้ผมซื้อมาทั้งหมดก็หกสิบบาทนะทั้งหมดสามอย่างหกสิบบาทเองไม่แพงด้วย นี่พัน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 ไปนี่เรียบร้อยแล้วทีนี้นะครับก็จะมีปลั๊กมีไฟใช่ไหมล่ะเราก็เอาปลั๊กมาเตรียมตัวนะครับพร้อมที่จะดูกันหรือยังหนึ่งสองสามฟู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 มาเป็นไงล่ะครับอ่าโอเคนี่ครับก็ตกแต่งด้วยราคาเพียงยี่สิบบาทต้น Christmas อ๋อแล้วนี่ก็คือแว่นนะครับแว่นก็เอาไปใส่ได้นะครับอ่ะผมใส่กันนะโอ้โหหล่อขึ้นทันทีนะครับเหมือนซานตาคลอสโดยทันทีเนี่ยแว่นตายี่สิบบาทสีแดงนะโอเคก็ลาทุกเพื่อนเพื่อนทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีอะไรมารีวิวในคลิปถัดไปเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายเชิญนะครับ